เอานะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one page.
ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับก็เป็นสกู๊ปสั้นๆนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับดาบของโซโล ตัวละครสุดเด่นของภาควาโนะคุนินี้อาจจะเพราะว่าซันจิเรานี่เคลียร์แทบทุกอย่างในตัวพี่แกไปแล้วในภาคโฮเค้กไอแลนด์นะครับมาภาคนี้เนี่ยพี่หัวเขียวเราก็เลยโดดเด่นเกินหน้าเกินตากันแบบอลังการนะครับซึ่งณปัจจุบันเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยก็คือการที่เหล่าซูเปอร์โนวากำลังเข้าปะทะกับ4จักรพรรดิทั้ง2คน อย่างหม่อมป้าบิ๊กมัมและขาใหญ่ไคโด โซโลเราเนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เหล่าจักรพรรดิทั้ง2คนเนี่ยรู้สึกว่าน่าจับตามองประดุจดังนักร้องดาวรุ่งเพราะว่าตอนที่พุ่งเข้าใส่จะไปฟันไคโดแบบฉั่วเดียวเป็นเซี่ยวเอมอนเนี่ยตอนที่โซโลกำลังง้างอยู่เนี่ยบิ๊กมัมเห็นแวบเดียวยังรู้สึกว่าไคโดควรต้องหลบเพราะว่าดาบนั่นไม่ใช่อีดาบธรรมดา ซึ่งก็ตามนั้นนะครับถึงแม้ว่าไคโดจะหลบและโซโลฟันวืดไปเต็มยวงแต่ก็เป็นการโชว์ให้เห็นว่าดาบของโซโลนี่รัศมีทำลายล้างรุนแรงและกว้างมากถึงขนาดที่ชั่วเดียวนะครับเขาข้างหนึ่งของหัวกะโหลกขนาดยักษ์บนเกาะโอนิงาชิมะนี่ถึงกับแหว่งไปเลยทีเดียวเชียว เล่นเอาไคโดรู้สึกอึ้งนะครับว่าทำไมดาบของไอ้เขียวหัวนี่มันมีกลิ่นอายของโอเด้งแผ่ออกมากันนะ มันยังไงกันยุคนี้คือยุคคนงงนะ จนกระทั่งต่อมาเนี่ยพอไคโดได้ลองลิ้มรสคมดาบของโซโลจากท่ามหาวายุมังกรทมิฬจนร้องเอะปนโอออกมาเนี่ยก็รู้แจ้งทันทีนะครับว่าอาการเจ็บแปรบขึ้นมาทันทีขนาดนี้นี่มันรสชาติที่คุ้นเคยมันเป็นดาบของโอเด้งนี่เองประมาณนี้ครับอ่ะเราเกริ่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนมาถึงตรงนี้เพื่อที่จะเข้าประเด็นดาบที่คมที่สุดของโซโลณปัจจุบันกันนะครับ แน่นอนนะครับว่าในโลกของการต่อสู้ นักดาบที่เก่งเนี่ยการจะต้องมีดาบที่ดีมันก็สำคัญด้วยเพราะว่าช่วยส่งเสริมกันถึงแม้ว่าหลายต่อหลายที่เนี่ยจะมีคำพูดว่านักดาบที่เก่งไม่ว่าจะใช้ไม้จิ้มฟันหรือก้านมะยมก็ทำให้มันเก่งได้แข็งแกร่งได้แต่มันก็ดูเฟกเพราะว่าการที่จำเป็นจะต้องมีดาบที่แข็งแกร่งเนี่ยถึงมันอาจจะดูไม่สำคัญเวลาที่สู้รบปรบมือกับพวกลูกกระจอกแต่กับศัตรูที่แข็งแกร่งและก็สำคัญมากๆแน่ ดูอย่างตอนช่วงแรกๆนะครับที่โซโลเนี่ยยังใช้ฮาคิไม่เป็น แล้วก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนี้ตอนที่สู้กับชายตาเหี่ยวที่ภัตตาคารบาลาติเย่เนี่ยโซโลพุ่งเข้าใส่ไปดาบมีระดับอย่างวาโดอิจิมอนยิเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอีก2เล่มที่เหลือนั้นแตกกระจายทลายเป็นริ้วๆซึ่งในส่วนนั้นโอเคครับไม่ต้องอธิบายให้เห็นภาพมากทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วว่าดาบที่ดีเนี่ยมันสำคัญจริงๆและตัวละครนักดาบอย่างโซโลนั้นเนี่ยก็มีการอัปเกรดอาวุธขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ก่อนเข้าแกลนไลน์ นั่นก็คือได้ดาบคู่กาย2เล่มมาจากเฮียอิปปงมาสึเจ้าของร้านดาบในโลกทาวนะครับเล่มหนึ่งเนี่ยคือดาบยูบาชิริครับเป็นดาบที่ดีที่สุดในร้านนั้นตอนนู้น1ใน50ดาบชั้นดีซึ่งเป็นดาบที่เบาและก็ใช้ถนัดมือดีนักแลแต่สุดท้ายก็ทลายกลายเป็นสนิมไปในศึก NAS Lobby เพราะว่าทำบุญด้วยกันมาแค่นี้ อีกเล่มเนี่ยคือดาบซังไดคิเทสึนะครับดาบต้องสาบที่ไม่ได้ถูกจัดอันดับลงในระดับไหนแต่ถูกใจโซโลยิ่งนักเพราะว่าเจ้าดาบเล่มนี้เนี่ยก็ถูกใจโซโลเช่นกัน ซึ่งถือว่าเป็นดาบที่เปิดตัวได้โดดเด่นที่สุดณตอนนั้นนะครับเป็นดาบที่คมมากๆโซโลสามารถใช้ตัดหินได้สบายๆแล้วก็ผูกพันกับโซโลมาตลอดจนขนาดรับรู้ได้ด้วยใจว่าดาบอยู่ที่ไหนนะครับต่อมาในการต่อสู้ที่ทิลเลอร์บาร์ก จากการที่โซโลได้เข้าต่อสู้กับเจเนอรัลซอมบี้ริวมะนะครับซามูไรในสมัยโบราณของวาโนะแต่ใช้เงาของบลูคนะหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้โซโลเนี่ยได้ดาบเล่มใหม่มาโดยเป็น1ใน21ดาบชั้นยอดและก็ถือเป็นสมบัติของชาตินะครับของวาโนะคุนิอย่างดาบดำชูซุยซึ่งเราก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นดาบหลักที่โซโลใช้ในมือขวามาตลอดเวลางัดกับศัตรูที่แรงขนาดไหนเนี่ยเขาก็จะเปิดด้วยดาบขวานะครับและอานุภาพเนี่ยมันก็ดูรุนแรงกว่าดาบเล่มอื่นๆถือว่าดาบชูซุยเนี่ยเป็นดารานำประดุจซูเปอร์สตาร์มาพักใหญ่ๆนะครับเพราะว่านอกจากภูมิหลังมันจะเป็นดาบของซามูไรในตำนานในเรื่องสั้นเรื่องก่อนของอาจารย์โอดะแล้วเนี่ยลวดลายรูปร่างและสีเนี่ยมันยังเท่อีกต่างหากดังนั้นในหมู่แฟนๆวันพีซนี่ก็ถือว่าเป็นดาบที่ได้รับความนิยมสูงกว่าเพื่อน แต่ไม่ต้องห่วงว่าดาบซังไดคิเทสึจะน้อยใจนะครับเพราะว่ามันก็ยังคงเป็นดาบมือซ้ายที่ยังคงความเท่และก็มีโมเมนต์ผูกพันกับโซโลมาเยอะกว่า จนกระทั่งในภาควาโนะคุนินะครับที่เกิดเหตุการณ์ทำให้โซโลเนี่ยต้องจำใจคืนดาบชูซุยไปแบบไม่เต็มใจสักระยะนั่นเองก็ได้มีสิ่งทดแทนนะครับมีดาบเล่มใหม่เข้ามาในชีวิตนั่นก็คือ1ใน21ดาบชั้นยอดอย่างเอ็นมะนั่นเองเป็นชื่อเดียวกับศาลเจ้าในป่าลึกที่โซโลกับฮิโยริเนี่ยไปพักอาศัยมาระยะหนึ่งในแคว้นฮาคุไมนั่นเลยล่ะ โดยโคซึกิฮิโยรินะครับเป็นคนมอบดาบเล่มนี้ให้กับโซโลได้ลอง test ดูซึ่งเดิมทีเนี่ยมันเป็นดาบของพ่อของเธอก็คือโคซึกิโอเด้ง สุดยอดซามูไรที่ฝากรอยแผลไว้บนร่างไคโดนะครับผ่านไป20ปีไคโดยังรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาได้อีกโดยโอเด้งเนี่ยเป็นซามูไรที่ใช้ดาบคู่นะครับดาบของเขาเนี่ยเล่มหนึ่งก็คือดาบอาเมโนะฮาบาคิรินะครับดาบที่ผ่าขึ้นไปได้ยันสวงสวรรค์ ส่วนอีกเล่มเนี่ยก็คือดาบเอ็นมะดาบที่สามารถเชือดเฉือนลงไปได้จนถึงขุมนรกสองเล่มนี้เนี่ยเป็นดาบที่โอเด้งพกไว้คู่กายนะครับแล้วก็เคยประมือกับศัตรูระดับ4จักรพรรดิและเจ้าแห่งโจรสลัดมาแล้วออกเดินทางผ่านศึกผ่านการต่อสู้จนไปพิชิตลาฟเทลแล้วก็กลับมายังวาโนคุนินะครับดีกรีเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาภูมิหลังโหดมาก โดยโซโลพอได้มาปุ๊บเนี่ยก็ลองฟันต้นไม้แถวนั้นดูตามคำแนะนำของเทงุยามะฮิเทสึนะครับปรากฏว่าแค่เล่นฟันต้นไม้ลงไปเบาๆก็เล่นเอาขาดไปทั้งหน้าผาของเกาะเพราะดาบเอ็นมานั้นแรงมากนะครับเป็นดาบที่จะดูดเอาฮาคิเกราะหรือริวโอของผู้ใช้ออกไปในปริมาณมากแล้วก็ตัดอย่างรุนแรงเกินจำเป็น ซึ่งในนั้นก็บอกนะครับว่าถ้าเป็นนักดาบคนอื่นที่ไม่ใช่โซโลใช้แล้วก็มีหวังโดนดูดพลังไปจนซูบทั้งร่างแล้วโซโลได้ยินอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันช่างเป็นดาบที่ท้าทายดีจริงๆก็เลยเอามาใช้ซะเลยจนถึงตอนล่าสุดนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่า ในเนื้อเรื่องที่ผ่านมานะครับดาบที่โซโลใช้ในมือขวาเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเรื่อยๆตลอดแล้วก็จัดได้ว่าดาบเอ็นมะนี่น่าจะเป็นดาบที่คมที่สุดของโซโลณปัจจุบันแล้วโดยไม่ต้องไป test ความคมอะไรไปมากกว่านี้เพราะว่าเป็นดาบที่เปิดตัวได้เวอร์จัดๆในการวัดความคมของดาบกับผิวเกาะกันเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับดาบญี่ปุ่นหรือดาบซามูไรนะครับความคมนั้นสำคัญมากๆบนโลกของเราในสมัยโบราณนั้นเนี่ยเขาก็มีการวัดความคมของดาบซามูไรเหมือนกันครับว่ามันคมมากน้อยกว่ากันขนาดไหน โดยเขาจะวัดความคมของดาบโดยใช้ศพของคนนะครับเอามาวางซ้อนๆกันแล้วก็ใช้ดาบเล่มนั้นๆเนี่ยฟันลงไปที่อกซึ่งถ้าหั่นได้1คนเนี่ยก็จะเรียกว่า1อกนะครับหั่นลงไปได้ถึง2คนเนี่ยก็จะเรียกว่า2อก ที่เรียกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าส่วนต่างๆในร่างกายของคนเนี่ยมีจำนวนกระดูกไม่เท่ากันนะครับเขาก็เลยใช้หน่วยวัดเป็นอวัยวะของร่างกายเป็นชิ้นส่วนตรงไหนของร่างกายที่หั่นได้นั่นเองครับซึ่งมันคมมากจริงๆนั่นแหละดาบญี่ปุ่นนะเพราะว่าดาบซามูไรเนี่ยเขาจะทำมาเป็นรูปแบบโค้งๆนะครับเพื่อให้เหมาะกับการฟันนะครับจากเดิมเนี่ยที่พัฒนามาจากพวกดาบตรงนะครับพวกดาบตรงเนี่ยก็จะเหมาะกับการแทงมากกว่าและแน่นอนนะครับว่าดาบญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นเหล็กที่ตีทบกันในหลายชั้นมากๆแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ชั้นคือชั้นในกับชั้นนอกนะครับโดยชั้นนอกเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความแข็งแกร่งแล้วก็เหล็กชั้นในเนี่ยจะมีความอ่อนนุ่มนะครับเพื่อที่จะรองรับแรงกระแทกเวลาฟันมันก็จะทำให้ดาบหักยากมากขึ้นนะครับมันก็เลยมีความคมมากที่จะฟันอะไรให้ขาดนั่นเองคนทั่วโลกเนี่ยถึงได้มีภาพจำในความคมของดาบญี่ปุ่นแล้วก็ในการ์ตูนหรือในภาพยนตร์เนี่ยเราก็จะเห็นพวกดาบญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับฟันคนตัวขาดกันเป็นว่าเล่น ส่วนถ้าในการ์ตูนวันพีซนะครับผมว่าดาบเอ็นมะนี่น่าจะได้หลายร้อยอกซึ่งจากที่เราเห็นในเรื่องนะครับจะเห็นได้ว่าพลังโจมตีมันรุนแรงมากนะครับยากที่จะหาอะไรมาป้องกันได้แต่ถ้าหากพูดถึงการป้องกันแสงสีฟ้านะครับเราก็จะต้องนึกถึงแว่นกันแสง OPHTUS แว่นกันแสงที่ใส่แล้วสบายตาสบายยายนั่งหน้าจอได้นานขึ้นมาพร้อมดีไซน์ใหม่ขาแว่นบางที่สุดในโลกลดปัญหาการเจ็บหูเวลาใส่คู่กับหูฟังนั่งได้ยาวๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมกับใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดได้อีก100 บาทด้วยอีกต่างหากแน่นอนนะครับว่าดาบเอ็นมะเนี่ยมันมีอานุภาพขนาดนี้ก็ไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนจะสามารถใช้มันได้ง่ายๆเพราะว่าในประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยไม่เคยมีนักดาบคนไหนสามารถปราบพยศของดาบเอ็นมะได้เลย เพราะของดีขนาดนี้มันก็ต้องแรงเป็นธรรมดานะครับมีเพียงโคซึกิโอเด้งคนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ จนปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งจะมีโรโรโนอาโซโลของเราเนี่ยแหละครับที่สามารถใช้มันได้เป็นคนต่อไป ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็อาจจะด้วยความแข็งแกร่งของตัวโซโลเองนะครับบวกกับความที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวของเขาใช้ดาบคู่ใจอย่างวาโดอิจิมอนยิมาตั้งแต่เด็กนะครับซึ่งดาบวาโดนี่ก็เป็น1ใน21ดาบชั้นยอดเช่นเดียวกับดาบเอ็นมะนะครับและก็ยังเป็นดาบที่ตีโดยช่างตีดาบคนเดียวกัน นั่นก็คือชิโมซึกิโคซาบุโร่อีกด้วยดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเข้ากันได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับแถมโซโลเนี่ยก็ยังเคยมีประสบการณ์การใช้ดาบต้องสาปมาอย่างยาวนานเป็นเวลา2ปีฝ่าอย่างดาบซังไดคิเทสึนะครับที่ถูกอกถูกใจโซโลตั้งแต่แรกพบ ดังนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ว่าถ้าหากเราตัดความเป็นลูกรักของคนเขียนในตัวโซโลออกไปมันก็มีเหตุผลอื่นๆมารองรับความเจ๋งของโซโลนะครับแล้วก็ความคู่ควรที่จะใช้ดาบเอ็นมะเล่มนี้แบบหนักและแน่น ในศึกตัดสินนี้ครับแน่นอนว่าคนที่ควรจะต้องเป็นคนปราบไคโดในตอนท้ายเนี่ยมันก็ต้องเป็นหมวกฟางลูฟี่พระเอกของพวกเราอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับก็อยากจะลุ้นเหมือนกันว่าโรโรโนอาโซโลนักล่าโจรสลัดของพวกเราเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถฝากรอยแผลเอาไว้บนร่างของไคโดได้หรือเปล่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับขออีกนิดเดียวครับทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าดาบอย่างเอ็นมะนี่คือมันเทพขนาดนี้นี่มันยังจัดอยู่ในระดับ21ดาบชั้นยอดอีกเหรอ และไอ้12สุดยอดแห่งดาบนี่คือมันจะขนาดไหนวะนั่น มีโชไดคิเทสึและ1ที่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้อยู่กับใครนะครับแล้วก็มีดาบโยรุของมีฮอกอีก1แล้วก็มีมุราคุโมกิริของหนวดขาวอีก1เหลืออีก9นะครับที่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าดาบเล่มไหนบ้างที่อยู่ในระดับนี้อาจารย์โอดะแกเว้นเอาไว้ให้ใครบ้างนะครับหรือว่ามันจะว่างแบบนี้ไปเรื่อยๆยันจบ เพราะว่าเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องเปิดยันครบก็ได้นะครับการ์ตูนญี่ปุ่นชอบทำให้ค้างคาซะด้วยสิ อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปใน One Piece นี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าจนแล้วจนรอดก็ยังค้างเนี่ยอย่างน้อยก็ใส่มาใน Data Book ก็ดีนะครับ แล้วก็ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวทิ้งท้ายนะครับที่ผมรู้สึกว่าอานุภาพของดาบเอ็นมะเนี่ยมันสุดยอดขนาดนั้นแต่ว่ามันยังจัดอยู่ใน21ดาบชั้นยอดเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าใครก็สามารถใช้มันได้ง่ายๆหรือเปล่า อันนี้เป็นการคิดแบบเข้าข้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องการ์ตูนวันพีชขนาดนั้นก็สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังนั่งฟังจนถึงจุดๆนี้เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสุดท้ายนี้ฝันดีนะครับ